สวัสดีครับร้านสมจิตการช่างนะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ขายโรงสีข้าวนะครับมือสองบิ้วใหม่สภาพบิ้วใหม่หมดเลยนะครับ ก็เปลี่ยนไม้เปลี่ยนอะไรนะครับห้องข้างล่างจัดใหม่หมดนะครับ อันนี้ถอดหินออกไปทำนะครับถอดหินถอดยางออกไปทำนะครับทำสีใหม่ เป็นมือสองนะครับ เปลี่ยนหินเปลี่ยนยางใหม่ตัวนี้24นิ้วนะครับ24นิ้วยังไม่เสร็จนะครับ24นิ้ว ถ้าใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีหลายรุ่นนะครับมี18นิ้วก็มี24นิ้วก็มีนะครับ นี่ก็เป็น เดี๋ยวรอทำสีนะครับ เดี๋ยวหินก็จะไปทำใหม่นะครับหินก็จะทำใหม่แล้วก็รอ พวกลูกปืนนะครับต่อเรามาเช็คล้างใหม่นะครับ ทำใหม่ นะครับมอเตอร์ โอเคนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับแต่ก็ขายอยู่เรื่อยๆนะครับ24นิ้ว ขอบคุณครับ